Okay, let's go.
เริ่มได้เลย เริ่มแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เอมมี่ค่ะเพิ่งผ่านวันเกิดมาใช่ไหมเอ่ยเป็นยังไงบ้างคะปีนี้
ค่ะ เออปีนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้จัดอะไรมากนะคะสำหรับวันเกิดปีนี้ก็ ก็รู้สึกว่าพอเราอายุมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะนัดเจอเพื่อนเป็นกลุ่มๆมากกว่าค่ะ ก็ก็ดีค่ะก็ไปทำบุญตอนเย็นก็เจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้างกับชุดวันเกิดที่เราลง
เออคนแบบว่าคือฮานะเซ็กซี่
อันนั้นน้อยมากเลยนะคะ ชุดวันเกิดเหรอคะก็ ก็ตอนใส่ออกจากบ้านใช่ไหมก็คือต้องมีเสื้อคลุมเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้ออกจากบ้าน
อ่า
อ่าแต่ว่าพอถึงแล้วเราก็ถอดแล้วก็โดนดุทีหลัง
เออ
อันนี้คือเราคิดมาแล้วว่าจะต้องแบบนี้ถึงออกออกจากบ้านได้
คือจริงๆแล้วว่ามีเพื่อนมีช่างแต่งหน้า คิดบอกว่าธีมเนี่ยคอนเซปต์เนี่ยขอเป็นแบบ see-through ได้ไหม
อ่า
เราก็เลยบอกเฮ้ยหรอแล้วใครจะแต่งในที่สุดก็คือทุกคนแต่ง
ต้องฟืนน่ะ
แล้วเราก็มีเพื่อนๆคอยช่วยดูชุดให้ค่ะ
อ่าอ่าจริงๆมันเป็นคอนเซ็ปต์อะไรที่เราคิดมา
ไม่ได้ใช้สมองคิดเลย เพราะว่าถ้าคิดคงไม่ได้ใส่แบบนั้น
อา
เพราะทุกค่นคือแบบมันยากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ก็ยากแต่ว่าก็สนุกดีค่ะเพื่อนๆก็ดู enjoy ผู้จัดการดิฉัน
จะ
ได้รางวัลอันดับหนึ่งนะคะ
ทำไมเขาทำอะไร
ก็แต่งตัวโป๊ที่สุดในงาน
โป๊อ่ะโป๊มาอีกเหรอ
โป
พบกับเจ้าของวันเกิด
๊ ใช่โป๊กับเจ้าของวันเกิดค่ะ
อ่าแล้วเป็นไงสามีว่าไงบ้างพอเห็นแฟชั่นชุดนั้น
ของเรา
สามียังไม่ได้พูดอะไรนะคะ สามีก็ยังมีการคลิกไลค์อยู่ค่ะก็แสดงว่าโอเคผ่าน
เออ เออหลายคนชื่นชมว่าโอ้หุ่นเรายังแบบว่า
ค่ะ <laughs> ก็จริงๆแล้วเออพอเราอายุมากขึ้นนะคะเราก็เริ่มเรียนรู้ว่าเราจริงๆชอบอะไรไม่ชอบอะไรชอบออกกำลังกายแบบไหนทานอะไรที่มันลงตัวไปหมดอะค่ะมันก็เลยอาจจะเป็นแบบ จุดที่ลงตัวสำหรับเราตอนนี้
มันยากไหมสำหรับสตาร์หุ่นตอนเนี้ยให้มันดูแบบ
ยาก
กว่าจะได้แบบนี้
ยากค่ะ เพราะว่าเราเคยแบบ เราเคยหลุดไปไกลเยอะมากเลย <laughs> หลังจากมีลูกก็คือหลุดไปไกลมากกว่าจะกู้กลับมาได้ก็ใช้เวลาค่ะแล้วก็ความพยายามความความอดทนสูง อืม แต่ก็ก็ทุกคนทำได้ เราทำได้ทุกคนก็ทำได้ ปิงปองก็ทำได้พัมกินก็ทำได้
จริงเหรอ
จริงๆเอแคร์ทำเอแคร์นี่ number one นะเขาทำได้ตะกี้เขาพูดแล้วว่าเขาจะเขาจะเอาทำให้ได้
อ่า อ่า อย่างเมื่อกี้ตอนที่มีบอกว่าหลุดไปไกลมันประมาณไหนที่รู้สึกว่าฉันไม่ได้แล้วฉันต้องกลับมาเป็น
ก็หลังจากมีลูกก็ยี่สิบโลค่ะ ค่ะ มากที่สุดในชีวิต
ก็ทำได้
นักข่าวตอนนี้แล้ว
ฝั่งนั้นก็ทำได้
ทำได้ เป็นการให้กำลังใจ
เออตอนนั้นตอนนั้นที่มันหลุดตอนนั้นที่หลุดไปไกลมันรู้สึกไงบ้างอุ้ยฉันเพจไปฉันแบบ
สามีไม่แตะเนื้อต้องตัวเลย
ว่าจริงเหรอ
จริงๆ
ทำไมอะเราเราถาม
<laughs> มันคงไม่ใช่ถูกจริตมันคงไม่ใช่จริตที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแต่ตอนที่เขาชอบเราเขารู้สึกว่าเอมมี่ก็ดูแบบ เออเออเออ
ก็ถ้าเอาแบบเอาแบบโลกมัญญาก็คือรักในสิ่งที่หนูเป็น
เออแล้วพอที่บ้านล่ะ
โลกแห่งความเป็นจริงก็คือหันหลังใส่ตลอด
ทำไมพี่หนุ่มมี feedback ไงตอนนั้นที่รู้สึกว่า นี่ไม่ใช่คนคุ้นเคยของฉัน
ก็จริงๆเขาก็บอกว่าเขาชอบอะไรที่มันสวยๆงามๆก็กดกดดันเล็กน้อยค่ะ
อ่า
แต่ปฏิกิริยาของสามีไม่ได้ทำให้เป็นแรงผลักดันที่สุดของเราใช่ไหมคะ
ไม่ได้เป็นแรงผลักดันที่สุดค่ะผู้จัดการเป็นแรงผลักดันที่สุดค่ะ
ทำไมทำไมอ่ะเขาอาชีพเหรอเขาอาชีพ
น้องไม่เขาจะคอยมาแล้วเขาก็จะจับแขนจับหลังมีบีบหยิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะรู้สึกอึดอัดแล้วเขาก็จะบอกว่าน้อง อาชีพในวงการของน้องจะสิ้นสุดถ้าน้องยังเป็นแบบนี้
เขายื่นเขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
แรงกันนะ
เขาร้ายมากนะคะ
อ่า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 
เฮ้ยคุณตา
ช่วยช่วยช่วยโผล่หน้ามาหน่อยค่ะทุกคนอาจจะลืมหน้าเพราะว่าตอนนี้เขาสวยขึ้นนะคะ
อ่า เสียเสียอ่ะแล้วพอกลับมาอย่างนี้พี่หนุ่มว่ายังไงบ้าง
อ่า ตอนนี้นางชอบค่ะ
เออ
ถ้าถ้าย้อนถามตรงนั้นมันกลายเป็นปัญหาแบบความสัมพันธ์ของเราไหมคะ
เออจริงๆก็ไม่นะคะคือมีก็พยายามมาตลอดนะคะแล้วก็ รอบนี้ก็ก็ดีใจที่เขาชมตลอดตอนนี้ก็คือออกจากบ้านก็จะชมตลอดแบบชมตลอดจนจนเขินบางทีแล้วก็
แต่ที่ผ่านมาเขา spoil เราไปตลอดนะ
ก็ spoil แต่ช่วงปีนี้คนจะได้มากที่สุดเลยนะคะ
แสดงว่าอ่ะแล้วมันเกิดเขาให้อะไรอ่ะ
ให้หูฟัง AirPods
อ้าวปกติที่ผ่านมาเครื่องเพชร
งงไหมล่ะ
เครื่องเพชรนู่นนี่นั่น
ช่วย ช่วยคุณ
มันเป็นทีมมันเพลงก่อนก่อนจริงเลยก่อน
ไม่อ่ะ
ไม่
ก็ให้แค่นี้แหละ
ชิ้นเดียวจอดเหรอ
ใช่แล้วก็รูปเค้กเป็นรูปเอ่อ kettlebell เพราะเขาบอกว่าเออพี่หนุ่มเห็นหนูไปที่ยิมแล้วหนูก็ยกตลอดทุกวันก็เลยเนี่ยคือความโรแมนติกมันน้อยลงอ่ะถ้าถ้าดูอยู่นะคะช่วยช่วยปรับตัวเองด้วยนะ
อ่า อ่า เออ แล้วเขาบอกไหมว่าที่ให้หูให้ AirPods เพราะอะไร
เพราะอะไร
บอกว่าเห็นอยากได้นานแล้ว
ทำไมมีก็ซื้อเองได้
จริงหรือเปล่า จริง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 
อ่า
แสดงว่าเรามีหน่อยใช่ไหมครับเพราะว่าจากที่เราเคยได้แบบเออเพชรพูดที่นั่น
เออ
โอ้โหลดให้ให้ให้บอกว่าลดลงเนี่ยจะน้อยก็ตอนนี้แหละ ตอนแรกไม่ค่อยน้อยไม่หรอกค่ะเขาก็ให้ตลอดแหละแต่ว่า
หรือว่าวันหรือว่าสถานีต่อไปวาเลนไทน์เขาเตรียมไว้ให้แล้ว
วาเลนไทน์หรือเปล่า
ไม่เคยได้อะไรในวาเลนไทน์ไม่เคยได้ทานข้าวไม่เคยไม่เคยได้อะไรในวันวาเลนไทน์เลยเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นวันเฉลิมฉลองของมหาชน
อ่า
อ่าเขาบอกว่าทุกอย่างจะแพง
วันมาค้ามา
สงสารใช่ไหมเห็นไหมทุกคนคิดว่าชีวิตแบบว่าเออน่าแบบเจ้าหญิงไม่ใช่เลยนี่คือสิ่งที่ต้องเจอ
เดือนเดียวกัน
อ้าวแต่เขาแต่เราก็เคยให้เขาใหญ่สุดนั้นให้รถเขาว่า
เป็นไงล่ะป่าไหม
เออ
อ่ะทุกคนเตือนเขาด้วยนะคะ
เออ
ป่าเห็นไหมล่ะ
หรือว่าเราจะเกริ่นก่อน
อ่ะ
อยากได้
เราเกิดเลยไหมครับว่าเราอยากได้อะไรนะตอนนี้เรายังขาดอะไรอยู่
อันนี้ก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากช่วยจ่ายค่าเทอมลูกด้วยค่ะ
แต่ถ้าจะให้ก็ไม่ติด
ไม่ติดไม่ติด
ถามเรื่องหนึ่งเรื่องนางงาม
เขาลือเขาลือว่าพี่มี่จะซื้อลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand
อ๋อ เออ
อุ้ยซื้อได้เลยทำไม
วิ
เออจริงๆถามว่า เออหลังจากได้กลับมากลับมาทำรายการมอร์แดนมงใช่ไหมคะมีมีความสนใจค่ะ
อ่า
แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ในเร็วๆนี้
เออที่มีความสนใจเพราะว่าอะไรที่มันน่าดึงดูดว่ามันน่าจะลงมาเล่นในสนามนี้
ก็รู้สึกว่าเออตัวเองโตพอแต่อาจจะไม่ได้เก่งหรืออะไรนะคะแต่ก็เออพอได้กลับมาคลุกคลีกับวงการนางงามเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เรายังยังรักอยู่แล้วยังอยากที่จะให้อะไรกับมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า step อาจจะก็ต้องตาม step ไปเนาะนี่อันนั้นอาจจะแบบว่าเป็นอะไรที่ต้องมีที่ปรึกษาต้องมีอะไรมาช่วยเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพอเราสัมภาษณ์หลายๆคนอะไรมันคือ inspiration ที่รู้สึกว่ามันมีอะไรที่น่าค้นหาแล้วมันเป็นแบบใหม่
ค่ะก็ก็รู้สึกว่าเรายังมีอะไรที่เรายังชอบสิ่งที่เราเคยเจอตอนสมัยที่เราเจอเนาะแต่ด้วยยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปเราก็ยิ่งอยากที่จะเห็นการพัฒนาที่มากกว่านี้ค่ะแล้วก็ input ของคนยุคใหม่ๆรุ่นใหม่ๆทำให้มันยังเป็นเอ่อองค์กรที่ยังศักดิ์สิทธิ์สำหรับทุกคนนะคะก็รู้สึกว่าอันนี้เราเราอยากให้มันคงเป็นสิ่งที่สวยงามสำหรับทุกๆคนแล้วเราก็เชื่อว่าทุกคนยังหลงรักในวงการนางงาม
ๆเขาถามว่ามีโอกาสใช่ไหม
มีโอกาสใช่ไหมคะที่อาจจะเห็นพี่มี่เออ
เพราะว่าเหมือนเรารออยู่รอจังหวะ
ใจให้หน่อยสิ
เออแต่ว่าหน้าเราดูเป็นประกายนะ
เออ
ก็เราชอบเราชอบค่ะ ก็หวังว่า
แสดงว่าเราไปคุยเรื่องราคาเรื่องอะไร
เรามีลงไปศึกษา
คาด
มี
ราคา
การณ์ไหม
ค่ะมีค่ะ
ว้าย ก็เตรียมเงินไว้แล้ว
เราจริงจังนะ
พี่มี่ถ้าทำต้องเป็น Miss Universe Thailand นะ
ถ้าทำแล้วมาช่วยเราได้ไหมอ่ะ
ไปไปเลยไปทำข่าวเปิดตัวได้
ได้อยู่แล้ว
ตี
เลย
ไปค่ะ
โอเคค่ะ
ฉันเปิดตัวเลยเลย
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมาก
เร็วๆนี้ก็คือ
ปีหน้า
ปีหน้าเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
รอถามมานานมากเลยนะพี่มี่เรื่องเนี้ย
เออคนเขา
รอถามมานาน
นะคะทุกคนขอบคุณนะคะ เอาเลย
เอมี่ตรงประบุงครับตรงประบุงครับตรงประบุงครับ ขอบคุณครับ
ไม่ชมไม่ชม ต้องปลาเล็กด้วยไหมคะ
โอเคเรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ